ค่ะ ต่อนะคะ คุณสุถัก เสาสามโซ่หนึ่ง เสาสามเสาเว้นด้วยโซ่หนึ่ง ชนละ ใกล้ชนละ แล้วก็ เดี๋ยวให้ชนก่อนนะคะตาสุดท้ายก่อน เสาสามเสา เอกได้ ก็เอกตาหนึ่งที่ตรง marker ฝนมาแล้ว เสร็จแล้วก็เอก พลิกกลับ พลิกกลับเราจะถักทีละด้านนะพลิกกลับ พลิกกลับเสร็จแล้วก็ โซ่ห้า โซ่ห้า เอกนี่ เอกนั่นแหละ เอกนั่นแหละ แล้วก็ โซ่ห้านะคะ ลงตามช่องที่เราทำโซ่หนึ่งไว้ ที่เรากั้นด้วยโซ่หนึ่งไว้ ถัก ไปเรื่อยๆ ให้มันไปชน marker ฝั่งโน้นแล้วเราก็พลิก โซ่ห้า ฝนตกละ คุณสุจะอัดอีกครั้งนะคะพอดีฝนตกแรง โอเคนะเดี๋ยวฝนตกแรงแล้วอัดอีกที